สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำๆ พี่น้อง หลังฝนตก เบิ่งทางไปคอกงัว เต็มไปด้วยน้ำ ฝนตกบักคักเลยพุ้น น้ำท่วม เสียงเขียด เสียงอึ่ง ฮ้องสนั่นหวั่นไหว ฟังเบิ่งพี่น้อง ธรรมชาติบ้านนอกเฮา ย่างลุยน้ำมา ยุงคือสิหลายคัก เบิ่งงัวฮนแฮง งัวคือสิยุงกัด เต็มไปด้วยน้ำ อู้ กบใหญ่ตาใสหมอกกอกเลยพุ้น โอ้ กบ อึ่ง ฝนตกคักพี่น้องเบิ่ง น้ำท่วมรอบคอกงัวเบิ่งเต็มเบิดเลยพุ้น ท่วมหญ้าผมแล้ว หญ้าตัดออก โอ้ย สิรอดบ่น้อหญ้าเนาะ เสียงอึ่ง เสียงเขียด เบิ่ง เต็มไปด้วยน้ำเลยบาดนี้ พู้น อึ่ง เบิ่งสิพามาเบิ่งอึ่งพี่น้อง อึ่งลอยน้ำ ตาเป็นหมอกกอกแมกแกกอยู่ บ่มีคนมาจับ บ่ได้มาจับ อึ่ง นั่น เห็นอึ่งบ่ นั่นนั่น มุดน้ำไปแล้ว ต้องระวังแน่ ขี้เข็บแมงงอด ยังใส่รองเท้าบูทอยู่ เข้ามาในคอกงัว หลังฝนตกบรรยากาศ นี่ ข้างคอกงัวมาเบิ่งพี่น้อง น้ำไหลถวดถวดเลยพุ้น น้ำไหลลงไปฝั่ง ตามน้ำรอบคอกงัวไปเบิดเลยบาดนี้ ล้นไหลเบิ่ง ไหลเป็นทางเลยพี่น้อง ในงานนาก็เต็มพอในงานนาบาดนี้ จังบ่บาดนี้ แต่ว่าน้ำอยากช้าแหน่ปีนี้ เขาบ่ต้องการน้ำแล้ว เพราะว่ามันเบิดเวลาละ แต่ว่าน้ำก็ยังมา เอ้า มาก็บ่เป็นหยัง พอสิได้กินปูกินปลา คอกงัวกลายเป็นคอกรอบล้อมด้วยน้ำแล้วบัด พู้น กบฮ้องอบอบอบ พู้น เสียงกบพี่น้อง พู้น ตาอึ่งเป็นร่องๆ อยู่พู้น พู้น แนมไปเห็นอึ่งขึ้นมาลอยฮ้องอึ่งอองอึ่งออง โอ้ โอ้ คันจับนี่สิได้หลายโตอยู่ได้อึ่งนี่ พู้น ตัวหนึ่งตาหมอกกอกอยู่พู้น พู้น มุดแล้วพู้น ตัวหนึ่งอึ่งอ่างอึ่งอ่างอยู่นี่ แนมไปเห็นตาอึ่งหลายคัก บ่มีคนมาจับอึ่ง เจ้าของก็บ่ได้เอาถุงมา มาเบิ่งคอกงัวนี่ จุดธูปไล่ยุงให้งัวแล้วยุงหลาย นี่ โอ้ย สงสารงัว ราตรี นี่ราตรีกับแม่เขา ราตรีกับงามจิต พู้นดอกคูณกับดอกรัก เสียงอึ่ง เสียงเขียด สนั่นหวั่นไหวเลย น้ำท่วมคอกงัว ล้อมรอบคอกงัวเต็มไปด้วยน้ำ โอ้โห ฝนสาด คอกงัวเปียกเบิด โอ้ย นอนจั่งใดน้อมื้อแลงเนาะ เดี๋ยวสิเอาเฟืองปูไว้ให้อีนางน้อยๆ นอนก่อน ยุงก็หลาย นี่ สายให้เบิ่งไอ้น้ำอีก พู้น อึ่งเป็นเพื่อนๆ อยู่พี่น้อง พู้น พู้น ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ